Hello my friend everybody สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าพบกับป้าเพนอีกแล้วจ้า วันนี้พามาเข้าป่าเหมือนเดิมจ้า มาลุยป่าหา ผักเสี้ยนต่อจ้าทุกคน เป็นอีกวันหนึ่งที่ว่างๆเลยพาเข้าป่า เข้าดง ร่มๆลื่นๆจะฟังเสียงนก ใบไม้ตอนนี้ก็กำลังออกรุ่นแรกๆ ทุกคนในป่ามันก็แบบเขียวไปหมดมองไปทางไหนก็ สวยทุกคนเลยเอามาฝากพี่น้องให้ชมกัน กำลังอ่อนๆ มองไปทางไหนก็เขียวสวยป้าเพนก็ชอบ มันร่มรื่นดีทุกคน
วันนี้พาเข้าป่าอีกแล้วจ้า ป้าเพนพาเข้าแต่ป่า จะมาหาผักเสี้ยนต่อจ้าทุกคน นี่จะมาอีกป่าหนึ่ง หาดู ป่าก็กำลังแบบอันนี้รกมากเลย เดินได้แต่ทาง รถไถค่ะที่เขามาเอาฟืน นี่จ้ะทุกคน ก็จะอยู่ติดถนนใหญ่ ได้ยินเสียงรถ วิ่งไปวิ่งมา วันนี้คนก็มาเดินกันเยอะ อากาศมันดีไงไม่ค่อยมีแดดแต่ว่าก็ไม่ร้อน เดินมาทางนี้นี่ เข้าป่า ไปดูกันเลยเนาะว่าจะเจออะไรมั่งวันนี้ เจอดอกไม้สวยๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยเหนื่อย โอ้ย <laughs> มาถีบจักรยาน เดินขึ้นมาบนเขา สูงมันเนี่ยเหนื่อยเลยอ่ะ หอบ เจอดอกไม้ที่สวย ผักเสี้ยนไม่มีออกเลยต้องไปอีกป่าหนึ่ง ต้องไปอีกป่าหนึ่งพี่น้องจ๋า เจอแล้วเหรอ เจอแล้วเหรอ
นี่
ลูกบอกเจอแล้วผักเสี้ยน ซักมาผักเสี้ยน ไหน เออ ใช่ ต้นหนึ่งน้อยๆ
ลูก
<laughs> ใช่ไหมพี่น้อง
ไอ้รู้ไปหมดแก
พี่ไอ้รู้ไปหมด เดี๋ยวได้แค่ต้นเดียวไม่เก็บ ต้องไปเจออีก ดอกไม้
นี่มีพุชมานี่นี่นี่
เก็บสิ
นี่ด้วยนะ
เก็บ แม่ว่ามันต้องมีอีกนะ
โลโก้
รอ แม่ว่าในป่ามันมีอีกแก
เลยมันก็ครึ่งแก เลยยังมัน
ป่านี้มันแห้งๆไง ไม่ค่อยออกผักเสี้ยน ดูสิ
มันเน่า deswegen แก มา
อากาศดี ลูกก็เร่งแม่แม่ก็จะหา ไม่รู้ผักอะไรกินได้มั่งเนี่ย เจออีกไหมอ่ะ <laughs> ผัวรออยู่นู่น ไปเข้าไปดูที่ลูก มีป่ะลองเข้าไปดูดิ
ไม่มีหรอกรู้ดูแล้ว
Hast du Bird Hast du gesehen? ผัวมาช่วยหาผักเสี้ยนทุกคน เราก็เดินเหนื่อย หอบแล้ว พี่น้องดูป่า แต่ผักเสี้ยนไม่มีเลย
Ja,
ลูกเจออยู่ต้นเดียวเอง ไหน เยอะเปล่า โอ้ย ไอเนี่ยเองเหรอ <laughs> ต้นเดียวแม่จะไปดูทำไมอ่ะ มันจะพออะไรต้นเดียว สามี ไม่ยอมพาไปป่านู้นที่เคยเก็บ มันไปไกลไงเป็นชั่วโมงฮะ ไม่เจอเลยนะสิ แม่ไม่กูดเลยแม่หาไม่เจอว่ะ ลูกชายเจออยู่ทีละต้นสองต้น แม่ก็พยายามหาอยู่ก็ไม่เยเกอร์ ที่เขา มันดักยิงสัตว์ ป่า หลังใหญ่มาเลย ลูกเต้าไปไหน โอเคนะทุกคน พระเพนฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกลางให้มั่งจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า ไปแล้วจ้ากับ บรรยากาศธรรมชาติวันนี้ คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะจ้า สวัสดีจ้า
Thank you very much my friend. Bye. ขอบคุณทุกคนจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า
โอ้ยสวยมากๆเลย